ถึงแล้วถ้ำนาคาเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันค่ะ ไม่ถ่ายค่ะวิดีโอเฉยๆนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
หลังจากที่เราลงทะเบียนแล้วนะคะเราก็เอ่อมีไกด์
เราจะไปซื้อตั๋ว
อ่าต้องซื้อตั๋วเข้าไปอีกโอเค
หลังจากลงทะเบียนรับไกด์อยากไปซื้อตั๋ว
ค่ะ ค่ะ เดินประมาณ นานปะจ๊ะ
นานอยู่เลยค่ะ มันขึ้นสูงไหมจ้ะ
สี่ห้าชั่วโมง โอเค
ซื้อตั๋วค่ะ
ที่นะคะซื้อตั๋วใช่ นี่ค่ะ
มัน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 เป็นเขาชันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะค่ะ นี่พี่ไก่นะคะของเรานะคะแม่อ้อยค่ะจะพาเราไปชมถ้ำนาคา พี่อ้อยบอกว่าแปดกิโล
ไปกลับ
ถ้าเดินไอ้นี่นะคะไปกลับใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมง แล้วเราก็ได้มาแล้วสเต็มของอุทยานภูลังกา แล้วจะมีข้างบนอีกที่หนึ่ง ไป เพื่อนๆทางขึ้น นี่ค่ะ นี่ โอเค เริ่มต้นครับ เดินไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูตามหลังไป ถ้าใครจะมาเนี่ยเราแนะนำให้มาตอนเช้าๆนะมันจะได้ไม่ร้อนมาก ตอนสายมันจะไอ้นี่อากาศร้อนแล้วถ้ายิ่งเราเดินอ่ะมันจะทำให้เราใช้พลังงานเยอะขึ้น นี่นะคะ เริ่มต้นก็จะประมาณนี้ แรกเป็นอุโมงค์เต่านะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ด้านแรก
นี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นด้านหน้าเต่าค่ะ
ค่ะ นี่
ฝรั่งบ่เมื่อยได้แม่เจ้าสิเมื่อยยัง
<laughs> นี่ค่ะนี่
ข่อยข่อยมีแฟนเบิ่นอยู่ ฝรั่งเพิ่นบ่เมื่อยเด้ ข่อยบ่อยู่กับเพิ่นดอกข่อยสิอยู่กับเมียเพิ่นข่อยจังสิอันได้ติ
เออโอเค อุโมงค์เต่า
ข่อยคุยกับเพิ่นบ่รู้เรื่อง จากอเมริกา
โอ้
สองคน
ค่ะแต่แต่
แต่หน้าตาไม่เหมือนไม่เหมือน
ใช่บางทีมันก็เหมือนคนเอเชียนะบางทีก็อาจจะอาจจะไปเกิดที่นู่นอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เป็น โหงนพ่อปู่นะคะสำหรับให้เรามาขอพรโชคลาภ พอเลยจากจุด A มาถึงจุด E ก็ มันจะไม่เป็นบันไดเป็นชันเป็นขั้นแล้วเนาะมันก็จะเดินไม่เหนื่อยละ ต่อไปมันก็จะเป็นทางอย่างนี้ค่ะเดินแบบสบายๆมันอาจจะใช้เวลาตอนที่ เราเริ่มจากจุด A มาถึงจุด E อ่ะ เพราะว่ามันจะเป็น
A ถึงอีจะเหนื่อยสุด
ค่ะ A ถึง E จะเหนื่อยสุดๆ เพราะว่ามันเป็นบันได เป็นบันไดที่ชันน่ะ ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นั่นเลยค่ะ นั่นแหละคือจุดที่เหนื่อย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเศียรบริวาร
หลังจาก
เหมือนลูกหลาน
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นบริวารเรียกทรัพย์ เปิดทรัพย์ขอโชคลาภ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะขอเราก็ไปยืนประมาณนั้นขอ
อ๋อ
ขอโชคขอลาภ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นบริวารปู่
อืม
เหมือนลูกหลาน
ค่ะ นี่เป็นลูกหลานของปู่ บริวารของปู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอ่อ พี่อ้อยบอกว่าถ้าอยากเห็นน้ำตกสวยๆนะคะ ต้องมาช่วงหน้าฝน มาช่วงหน้านี้ก็จะมีน้ำแต่ว่าไม่เยอะ ถ้าเราอยากมาชุบตัว มันก็จะมีบ่อให้เราชุบตัวด้วยนะคะ เดินไป เดินต่อไปจ้ะ
ดอกเห็ดอันนี้
จุดนี้คือหินดอกเห็ดนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วพอเราเดินไปอีกมันก็จะเป็นหน้าผาหนุมานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ค่ะ
คุณพี่ถ่ายเขาหน่อยเขายืนอยู่นะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติด มันติดพี่ พี่ one two โอเค
หน้าผาหน้าผาหนุมาน
สาวะ ตรงนี้คือหน้าผาหนุมานนะคะ จะให้เพื่อนๆดู
เราจะ เราจะขึ้นไปถ่ายตรงช่องหินอีก ตรงที่ดาราเบลล่าถ่าย
อ่าค่ะ It's nice there.
Yeah, I have to go all the way up there.
วิดีโอ
คนสวย
นี่ค่ะ บันไดแดงจุดถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งนะคะ
บุญวาสนา
ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆเดิน เพราะว่า
ค่ะ
ทางมันชัน คือเราไอ้นี่เลย ให้เวลาตรงนี้ไปเลยหนึ่งวัน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่แหละเจอพ่อปู่ให้เจอน้องๆใจดีเอ้ย
นี่ค่ะพอแล้ว
อันนี้
เพื่อนคะในกระเป๋าไกด์ที่เขาพาเราเดินขึ้นมาบนถ้ำนาคานะคะ
อืม จะมี
เพื่อนๆดูนะ แล้วคุณคุณคุณพี่อ้อย <laughs> ตัวนี้นึงดูสะพายกระเป๋านะคะ ถุงนี้ก็เป็นพวกยา
แล้วก็จะมีเยลลี่มี
ยาพวก
อื ม
ขนมของขบเคี้ยวยาคูแล้วก็มีเครื่องดื่ม กระเป๋าหนักมากค่ะเพื่อนๆ โห
ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโล twenty กิโลกรัม
Yeah, I hear people.
โอ้ แล้วดูคนแบกนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวเหนื่อยแทนเลย
Oh.
เพราะฉะนั้น เออเห็นใจไกด์
มีกาแฟด้วยนะ
เห็นใจไกด์หน่อยนะคะ
แฟน
ใครขึ้นมาก็ <laughs> อย่าไปว่าพี่ไกด์เขานะคะ ว่านู่นนี่นั่นดูนะคะ ดูเอา
ขอบคุณค่ะ
เข้าใจกัน
นี่ก็จะมีโคกวุ้นด้วยนะคะ
สำหรับ เอ่อ นักท่องเที่ยว
สำหรับน้ำตาลตก <laughs> น้ำตาลตกก็กินโค้กนะคะเซเว่นค่ะเซเว่น
อืม มีทุกอย่าง เซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่น
เซเว่นขึ้นเขา
เซเว่นอีเลฟเว่น หนึ่งชั่วโมงนะคะ มาถึงถ้ำนาคา เนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง เราจะลงไปที่ถ้ำนะคะ ไปถ่ายรูปไปนี่เราแล้วเราจะกลับขึ้นมา นี่ค่ะ
เห็นแม่ปะ เห็นแม่อยู่ปะ
เห็นครับ แว่นกันแดดครับบ่แม่นแว่นขายลอตเตอรี่
เอาเอาสมุดมาปั๊มค่ะ
อ๋อใช่ นี่ค่ะ เราลงมาที่ถ้ำพญานาคกันนะคะ นี่ก็จะเป็นจุด
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงถ่ายรูปนะคะ ชอบก็ถ่ายเลยค่ะ
นี่ค่ะ
คนหล่อเขาไม่ถ่ายเหรอ
คนหล่อไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ จะเป็นตัวหนูมากกว่า
ถ่ายลงไปเลย ลงไปยืนอยู่ตรงนู้นแล้วถ่ายลงไปสวยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวให้เขาถ่ายนี่ก่อน นี่ค่ะ นี่
ถ่ายวิดีโอป่ะ
เนี่ย ค่ะ
เดินเข้าไปเลย
เนี่ยพอพอพี่เห็นพี่ก็กดตรงนี้กดถ่ายได้เลยเพราะมันเป็นวิดีโอ
อ๋อมันได้ไหมเนี่ย มันได้ไหมเนี่ย
มันเป็นวิดีโออยู่แล้วค่ะ
ดูสิมันได้ไหมได้อยู่นะ
เดี๋ยวนะ ตรงไหนคะที่ว่าเป็นเหมือนหัว
สวยดูดิ
เอามาซะแล้ว ตรงนี้นะคะนี่จะเป็นที่ ที่เรามาครอบเศียรขอพรนะคะ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เนี่ย ใต้ในเอ่อถ้ำถ้ำนาคานะคะนี่ค่ะ เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
น้องน้องลองกดดูสิมันได้ปะ
ตรงนี้ขอ
ขอให้สุขภาพแล้วแข็งแรง
โชคลาภ
อันนี้หัวใจค่ะ
หนูถ่ายละ
เออ ไปเดิน นี่หนูมาตรงนี้ เดินกลับมา โอเค ระหว่างรอถ่ายรูป
ลืมข้าวไหม
ตรงนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตรงนี้
เมืองบางบทครับ
เมืองบางบทนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็มาไหว้ขอพรจากปู่นาคานะคะ นี่ค่ะ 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 นี่นะคะจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าดวงตาพญานาคค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้เขาจะลงไปถ้ำเลย
อ๋อค่ะ
เราไม่ไปนู่น
ค่ะ เราเราจะเดินไปนู่นก่อนนะคะเจดีย์หลวงปู่เสาใช่ไหมคะ
ไปนู่นก่อนแล้วกลับมา กลับมาถ้าเราจะขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นเราก็ลงไปถ้ำหาปู่เลย
อ๋อเราเราจะไป
ไปเสียนไปหัวที่หนึ่ง
<laughs> เราจะไปไหว้เจดีย์หลวงปู่เสาก่อน
ไปเจดีย์นู่นก่อน
ค่ะ แล้วเราค่อยลงกลับมา
ทีนี้เราเที่ยวเราเที่ยว
นู่น เราจะขึ้นไปไหว้เจดีย์หลวงปู่เสากันนะคะ เดินอ้อมอ้อมนี่ขึ้นไปนู่นก่อน ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้คือเจดีย์ปู่เสานะคะ เนี่ย นี่ค่ะ อยู่บนยอด อยู่บนยอด เอ่อ ภูลังกานะคะ นี่
ถ้าหนูเข้าไปไหว้หนูต้องถอดรองเท้า
โอ้ ไม่ไหว <laughs> ร้อน
ถ้านั่นหนูก็ยืนไหว้ตรงนี้
ค่ะ
แล้วจะลง
ยืนอธิษฐานนะตรงนี้ก็ได้เนาะ
เข้าห้องน้ำไหม
เออค่ะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำมี
นี่ค่ะ ตรง ตรงเจดีย์ปู่เสานี่ก็จะมีห้องน้ำให้เราแวะเข้าห้องน้ำค่ะ You want to go to toilet? ตรงนี้เป็นวิวข้างล่างนะคะ จากเอ่อเจดีย์หลวงปู่เสาที่ถ้ำนาคานะคะ อยู่ตอนเนี้ยเราอยู่บนยอดเขา อุทยานแห่งชาติภูลังกาหรือว่าถ้ำนาคานะคะเนี่ย ตรงนู้นคือบึงโขงหลงนะคะ นู่นค่ะวิว ถ้าใครจะมาที่นี่นะคะ เพื่อนๆเราแนะนำ ใช้เวลาไปเลยหนึ่งวัน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ถ้าจะดูหมดนะคะ โอ้ลมเย็นจัง นี่ค่ะ เนี่ย เป็นวิวแบบเอ่อสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ ตรงนี้
ตอนนั้นเราไม่ได้
ผาใจขาดที่มาของคำว่าผาใจขาดเพราะว่า
เห็นสามวานตรงที่หนูไปเมื่อวาน เห็นเห็น ไม่เห็นชัดเท่าไหร่มันเป็นควัน
ใช่เพราะว่ามันเป็นหมอกเนาะ
มันเป็น
หมอกเยอะ
บี เอ็ม หรือเปล่า
<laughs> หมอกหมอกหมอกไอ้นี่หมอกเขาจุดไฟ <laughs> นี่นะคะ
หนูเห็นแม่น้ำโขง ฝั่งลาว
อืมฝั่งสปป
อันนั้นเป็นบึงโขงหลง
นี่เป็นโขงหลงที่พักเมื่อคืนนี่
บึงโขงหลงถ้าถ้าสมมติว่า หนูลงไป
ค่ะ
ขับรถออกมา
นี่ทางนี้
แยกนั้นหนูก็ต้องมาแยกนี้
อ่าเราเข้านี่
แยกนี้ออกไปนู่นไปหมู่บ้านแม่อ้อยออกไปนู่น
อ่า ค่ะ ถนนไอ
ไปขวามือตลอด
อ่าวิ่งขวาตลอด
ถ้าถ้าไปซ้ายมือหนูจะกลับเข้าไปบึงกาฬ
อ่า นี่ค่ะ
อันนี้มันเหมือนผาใจขาดตรงนู้นไงที่เขาไป
อ่า ค่ะ โหถ้าฟ้าใสๆแบบนี้ถ้าจะสวยเนาะเสียดาย
สวยค่ะแต่วันนี้ ไม่สวยเลย
หมอก พี เอ็ม ยี่สิบห้า อือหือ นี่ตรงนี้อยู่ตรงที่เขาเรียกว่าผาใจขาดนะคะ
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าเราก็จะเป็นเอ่อเจดีย์หลวงปู่เสานี่จ้ะ นี่จ้ะ เจดีย์หลวงปู่เสา แล้วพอเราไอ้นี่หมุนมาก็ผาใจขาด อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา หรือที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ถ้ำนาคานะคะเนี่ย สวย บรรยากาศดี เราจะไปจุดสุดยอดสูงสุดภูลังกานะคะ จุดสุดท้ายแล้วเราก็จะเดินกลับแล้วค่ะ เนี่ย ถึงแล้วค่ะ จุดสูงสุด ของอุทยานแห่งชาติภูลังกาหรือว่าถ้ำนาคานะคะ สิบโมงเองแต่ร้อน เรามาเดินตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะ นี่ค่ะเจดีย์หลวงปู่วัง จุดสูงสุด เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้หลวงปู่วังก่อนนะคะ
ไปเลย ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังจะเดินเข้าไปเจดีย์ปูวังนะคะ
ถึงแล้วหลวงปู่วัง Yes เราถึง เราทำสำเร็จ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เก่งมาก
เราสำเร็จบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการอยากจะมาเลย Yes ขอบคุณค่ะ เพื่อนค่ะความรู้นะคะถ้ำนาคาจะอยู่ฝั่งจังหวัดบึงกาฬนะคะ อุทยานแห่งชาติภูลังกาเหมือนกันแต่อยู่ฝั่งจังหวัดบึงกาฬถ้ำนาคีจะอยู่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่นะคะ ความรู้ใหม่ แต่ก็อยู่ไม่ไกลกันใช่ไหมคะ
ไม่ไกล
อ่าอยู่ใกล้ๆกัน
เราสามารถเดินจากถ้ำนาคาไปลงนาคีก็ได้ เขาเรียกว่าเดินข้ามเขา
อ๋อ เดินครับโอ้โห
ถ้าเราจะไปจริงๆแล้วต้องติดต่อเจ้าหน้าที่
อ๋อต้องต้องมีคนพาผู้คนนำทางคนเชี่ยวชาญ
พาเดิน ใช่
ค่ะ มีไกด์ผู้เชี่ยวชาญพาเราไปเนาะโอเค ตอนนี้เราก็ครบทุกจุดแล้วใช่ไหมคะ
เราเหลือลงถ้ำปู่วังไปไปเขียนที่หนึ่งก็จบ
เออ เราเหลืออีกที่หนึ่งแล้วเราก็กลับลงแล้วค่ะเดี๋ยวที่สุดท้าย ที่สุดท้ายนะคะถ้ำหลวงปู่วังสวัสดีค่ะ
นั่นคือเขาที่นั่งนี่
สวัสดีค่ะ
เราจะถอดรองเท้านะคะ เอารองเท้าไปด้วยนะคะ
อ่า you have to take off your shoes
เพราะ ว่าเราไม่ได้เดินกลับมานะ เราจะ
only one way but uh,
ไหว้พระเสร็จแล้วก็
ตรงนี้เราต้องถอดรองเท้านะคะนะคะ
ขอพร
เราจะเดินไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะหลวงปู่วังอะไรสักอย่าง
ตรงนี้ถ้ำปู่วังค่ะ
ถ้ำปู่วังค่ะ Be uh my your head be mute your head <laughs> mute your head เนี่ยค่ะ เราจะมาไหว้ถ้ำปู่วังเสร็จแล้วเราก็เดินเลยไปทางนู้นเลยนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงถ้ำปู่วังแล้ว
ค่ะ
เราไหว้ปู่แล้วเราก็ไปเขียนที่หนึ่ง
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เหมือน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 อยู่นะ ตรงนี้เหมือนตา เหมือนตานะคะ
อ่ะ
ปู่นาคาใช่ไหมคะ
เวลาเดินเดินเคยเจอบริวารท่านไหมคะ
โอ้ยมากับส่วนมาก มากับพวกดาราเจอแต่งูครับผม ใช่ แสดงว่าพวกดาราเนี่ยเขาใฝ่ เขานับถือจริงๆงูเผา แล้วก็ที่มีพิษนะครับผม รู้จักงู เผา
You can
คล้ายๆกับงูอะ
you can do
ที่เปิดถ้ำให้
นี่ค่ะ
เชิญกลุ่มต่อไปค่ะ
ผมตกใจมากเลยวันนั้นครับผม
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเศียรที่เป็นเศียรหัวที่สามนะคะ และแล้วเราก็ทำสำเร็จลงมาถึงทางขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาบอกลาพ่อปู่ นี่ค่ะ ลงแล้วจ้าทำได้แล้ว yes ขอบคุณแม่อ้อยนะคะ แม่อ้อยอายุเจ็ดสิบแล้วนะ พาเราขึ้นไปเขา
ขอบคุณน้องมากเลยค่ะ
โอ้ แม่อ้อยแข็งแรงมาก สุดยอด ขอบคุณแม่อ้อยที่พาเราขึ้นไปเดินไป บอกนู่นแนะนำนะตรงไหนเสียนหนึ่งไกด์ ใครมาแนะนำนะคะ นี่แม่อ้อย ค่ะ ขอบคุณค่ะ